มาแล้วไฟมาแล้ว วันนี้ผัดเผ็ดหมูสามชั้น แล้วก็จะทำสาคูขนมสาคูอีก พอดีรื้อตู้เย็น ตู้แช่แข็งล้างตู้แช่แข็ง มีข้าวโพดเหลืออยู่สองฝัก แช่แข็งไว้ เดี๋ยวจะทำขนม เดี๋ยวผัดเผ็ดก่อน ไฟดับเพื่อนๆ ทำกับข้าวไฟดับ อะไรเนี่ย ร้อนตายก็คือไฟดับอย่างนี้ เหงื่อแตกติทีนี้ ฝรั่ง ไฟดับ เอ้า ไฟนีออน ไฟนีออนไม่ติดดับเลย แต่ถ้าไฟไอ้นั่นอะไฟแดงๆมันติดอยู่นะเอองง ไฟนีออนไม่ติดเลย โอ้ยไฟดับเพื่อนๆอะไรอยู่ๆก็ดับไม่เข้าใจ ไม่ได้จ่ายค่าไฟหรอไม่ใช่หรอก ไฟในห้องนั่งเล่นยายยังสว่างอยู่เลย แต่ว่ามันไม่แรงเขาเรียกอะไรไฟตกเหรอ โอ้ยเพื่อนเอ้ย มันจะใส่พริกไม่ใส่แล้ว มันจะหั่นพริกใส่ไม่ใส่แล้วมืดมองไม่เห็น แค่นี้ก็กินแค่นี้แหละได้แล้วเนี่ย ถ้าหั่นพริกใส่ไปอีกมันก็แดงๆอีกเนาะพอจริงๆยายกินเผ็ดแต่ว่าที่บ้านยายกินไม่เผ็ดนะส่องไฟฉายส่องเอาโทรศัพท์นี่แหละส่องทำกับข้าวพอได้แล้วเสร็จเปลี่ยนตั้งกระทะไปตั้งหม้อทำสาคูหอมหอมใบมะกรูดนี่กินอันนี้เอาถ้าไม่เผ็ดพริกไทยหอมใบมะกรูดพริกไทยกระชายเสร็จละ มาแล้วไฟมาแล้ว แล้วก็ซื้อสักห่อหนึ่ง เอาไว้เอาไปเมืองนอกด้วย ตั้งเยอะเนี่ย ให้คนกินก่อน
ทำอะไร ทำอะไร
สาคู ขนมสาคู ฝรั่งก็กิน เสร็จ เสร็จละ ไป กินกัน